Drop บอก
ฉันวางหนังสือเยอะได้หลายตังค์เลยอ่ะ
เลย
อุ้ยตกใจ
เราจะขโมยแต่หนังสือไม่ได้นะเว้ย
มันได้ตังค์เยอะนี่หว่า
โอ้ backpack มันมีจำกัดด้วยนี่หว่าอุ้ย
ตกใจอะ
อยู่กูดูว่ากูโดนเล่นแล้วอ่ะ อุ้ยอ้าว
<laughs> แล้วกูจะลงไปยังไง
ไม่ต้องลง <laughs> เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูเป็นไรอ่ะ กูมึนหัว
<laughs> อ้าว
เอากูโถ่เฮียเวทยิงกูทำไม
<laughs> ตายเลยเหรอ
เออกูหลับเลยอ่ะ
เอาเหี้ย
เอา
อ๋อ
ไอ้เหี้ยมันเอาปืนไปยิงอะไรเปิดหรือเปล่านี่ยิงปุ่มไงไอ้ควายนี่ยิงเห็นปะ
<laughs>
เนี่ยโอ้ไอ้โง่
ไอ้เหี้ย
ถามห้องอ่ะ ไอ้ที่นี่เอาไงเนี่ยไอ้เหี้ย
บ๊ายบาย
พระเพชร เที่ยงคืนแล้วเหรอ
บ๊ายบาย กูเจอแล้ว
เจออะไร
วิญญาณลาย ระบบชุบเหรอ
เออดิ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
วิ่งวิ่ง
ว้าว
ไอ้นี่เปิดได้ปะวะ อุ้ยทำหัวกูตายเพชรช่วยกูด้วย
เอาเหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไม่อยากอะไรเหี้ย มันต้องกด E ค้างไปเลยอ่ะมึงเปิดที่เขานะ เดี๋ยวกูดูให้
เดี๋ยวไปทำหัวตายไอ้เหี้ย
อุ้ยเหี้ย แต่เหี้ยเดี๋ยวจะล้างแค้นกู
เอาเดี๋ยว ดิเอ้ยไม่แกล้ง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  เนี่ยซ่อมไฟเพชร
เนี่ย
นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยแล้วเปิดได้แล้วพี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันไม่ได้เปิดไม่ได้เปิดมันยกมันยกมันยก
แล้วมึงก็เฮ้ย
เฮ้ย ยกไอ้เหี้ย
อ๋อกูทำงี้ได้ทั้งวันแล้วดิ
ปล่อยมาเข้ามาดิปล่อยมาเข้ามาดิปล่อยมาเข้ามาดิมึงลองย่อดิปล่อยมาเข้ามา
เออก็ ยอมโง่
ย่อปิดไฟปิดไฟด้วยดิปิดไฟด้วยดิ
ๆอะไรอ่ะแม่
เอ้า
เสียงแบบนี้ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่
มันวิ่งมาแล้วเพชรวิ่งมาแล้วเพชรวิ่ง
<laughs>
เออว่ะเย็ดเข้ต้องใช้สองคนไอ้เหี้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
อ๋อเนี่ย คือ puzzle กูต้องใช้สองคนเลยหรือ
มึงกดดิ
กดอะไรอ่ะ
ขึ้นขึ้นลงลงเหมือนไอ้นั่นน่ะไอ้อะไรวะไฟในฟังกินอ่ะ เอาเหี้ย
อ้าว
เอา เพชรบอกกูมามีเลขอะไรบ้างเดี๋ยวกูกดตามมึงบอกมามีขึ้นอะไรบ้างบอกกูมา
อ๋อ อ๋อมันต้องบอกอ๋อ
เออมึงต้องบอกไอ้เหี้ย
ใครไปรู้วะ
เดี๋ยวกูบอกอย่างกันเลยเนี่ย ลงขึ้นขึ้นซ้ายขวา ซ้ายขวา
<laughs>
ลงซ้ายขวาเอ้ยขวาซ้าย
ไอ้ เฮ้ย puzzle มันก็ไม่ได้ยากหรอกเฮีย เราไปทำให้มันยาก
เราโง่ ซ้ายลง
นี่เสือวิจัด
เฮ้ยทำไมของเฮ้ยนี่ไอ้ฟิวเจอฟิวแล้ว ไอ้เพชรนี่อะไรกล้องเหรอ
เฮ้ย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  ว้า
<laughs> กล้องเลย
ไอ้เหี้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
นี่
ไม่ไปไหนสักทีวะไอ้เหี้ย มาอีกแล้ว ยังอยู่ไกลๆด้วยนะ
ย่อย่อย่อเพชรย่อ เฮ้ยวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว กุญแจนี่กุญแจห้องอะไรที่กูเก็บมาเนี่ย มันเขียนว่า Director Office อะเพชร <laughs> Director Office อะ ห้องไหนอะ แล้วกูจะไปห้อง Director ยังไงวะ งงว่ะ ห้อง Director ยังไงเพชร
จะไปรู้เหรอวะ
กูไม่ได้ว่านะเว้ยถ้าบอกเกมนี้
วิ่งหากูยาย
ยังอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ใช้ระบบไมล่อมันได้เลยไอ้เหี้ย
ไม่ได้ทำไมไฟตรงข้างๆกูแตกอ่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ถุงขยะราคา40 บาทพ่อมึงให้พ่อมึงเก็บเหย
ฮัลโหล
ถุงขยะยังมีค่าเพชร เฮ้ยเพชร กูโดนแล้ว
มันไม่หามึงเหรอ
เออมันอยู่กับกูตาย มาช่วยหน่อย
นั่นกูกำลังพยายามเดินกลับไปโดยไม่ดูเลเซอร์
กูอยู่โคตรไกลไอ้เหี้ย
เฮียแน่
แล้วมันมาทันด้วยว่าไงวะ ที่นี่ไปไงอ่ะ กูว่าดังแน่เฮีย
กูรีบมุด <laughs> รีบมุดเลยเหี้ย
เฮีย อุ้ย
โล
60 บาทเองเหรอ อุ้ยกูเพิ่งมาของดัง โอ้ยเฮียเผลอเฮียเผลอเฮียไวปะมาไวปะ
โคตรเร็วไอ้เหี้ย ไม่ โอ้ยเหี้ยน่ากลัว เฮ้ย <laughs>
จะปาอะไรมาก็พอเป็นปา
โดนกูไอ้เหี้ย
จะปา อย่า
<laughs> เหี้ยแน่เหี้ยแน่ <laughs>
เฮ้ย
อุ้ย
นี่ว่าจะ อ๋อมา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  ช่วยกูหาเลยดิ มึงน่าจะอ่านออกอะในเรื่องออฟฟิศอะ
อยู่ไหนอ่ะ กูวางเลย ไอ้สัตว์ รู้ไหมวะรู้ไหมว่ามึงทำอย่างนี้มันทำลายชีวิตมาแค่ไหน
เอาเรื่องเข้าไป
เอ้า มาหนูกูช่วยไอ้เหี้ย อ้าวเนี่ย
ไอ้เพชรคนนึงเขาเล่นกันเขาอะไรวะเขาไม่ได้เปิดไมค์เขาไม่ได้โทรกันอะเขาต้องเปิดไมค์ใช่ปะ เพชรกูตาช่วยกูด้วย
ใช่ แล้วส่วนมากเขาจะใช้การเปิดไมค์กันเพราะว่ามันจะเล่นเกมสนุก
ไอ้เหี้ย มันโทร บางคนเขาเป็นคนออนไลน์ใช่ไหมล่ะเขาไม่เคยไม่ได้โทรไม่รู้จักกันอะเพชรช่วยกูด้วยกูอยู่ในห้องที่กูเพิ่งเปิด
วันนึงผีมันเดินออกมา กูอยู่ข้างหน้า ไม่จริง
ตาย ตายแล้วเพื่อน อ้าว
ไอ้เหี้ยมันมีเศษ กระจกโง่ๆอยู่ตรงนั้นแล้วกูมองไม่เห็นออกเกมเลย
ไอ้เหี้ยได้ไป49 นาทีเลยเหรอวะ
โหเล่นนานจัด
เอ้า ฮะ